โอเคครับ คันนี้เป็นนิสสันฟรอนเทียร์นะครับ ปี 99 ถึง 00 นะครับผม เครื่องยนต์ 2,700 ซีซีดีเซลนะครับ หัวฉีด เครื่องเดิมนะครับ เกียร์เดิมจากโรงงานนะครับ ยังไม่เคยมีการ โอเวอร์ฮอนเกียร์ใดๆทั้งสิ้นใช้งานดีครับ ใช้งานได้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ประจำนะครับผม รถมี ริ้วรอยตามการใช้งานบ้างครับ ลูกน้องใช้นะครับ แต่เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างดีอยู่นะครับแท็สซีไม่มีผุนะครับผม เดี๋ยวให้ดูแท็สซีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัวห้องเครื่องเดี๋ยวเปิดให้นะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลยก็ได้ ดูภายในนะครับผมเป็นรุ่นจอโค้งแล้วนะครับผม เบาะ ครับขาดบ้างครับผมอย่างที่แจ้งทราบครับ ขายก่อนเก็บงาน นะครับ สักครู่นะครับ โอเค นะฮะฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เครื่องนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ สติกเกอร์คานหน้ายังอยู่เลยนะครับนั้นรถไม่เคยโดนชนครับ รถมีแผลบ้างนะครับเนี่ยครับ ลูกน้องเอาไป ชนกระถางต้นไม้ แล้วก็ อันอื่นๆก็ มีบ้างครับตามภาษาลูกน้องใช้ นะครับซื้อไปใช้งานได้ครับไม่เป็นไร เครื่องเกียร์ดี นะครับเดี๋ยวดูใต้ท้อง ไม่มีผุนะครับ นะฮะแท็กซี่ไม่มีผุนะครับ แท็กซี่ไม่มีผุนะครับ โอเคไฟท้ายยังเดิมอยู่เลยนะครับผม ดูด้านนี้นะครับ แท็กซี่ด้านนี้นะครับ เดิมๆนะครับ โอเค ข้างในยังไม่ได้เก็บเช็ดทำความสะอาดนะครับก็ตามสภาพการใช้งานครับ เดี๋ยวลองสตาร์ท ให้ฟัง คันนี้ จอดมา1วัน สักครู่นะครับ เกียร์อะไรใช้งานได้นะครับผม ทีเดียวติดนะครับ แอร์ใช้งาน อ๋อแอร์เย็นอยู่ครับ <laughs> เนื่องจากว่ารถไม่ได้ใช้เองนะครับเป็นลูกน้องใช้ นะครับแอร์ใช้งานได้อยู่ครับแต่ว่า ลูกน้องก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ฟังเสียง น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องไม่หลวมนะครับยังไม่มีควันพุ่ง ไม่ได้ล้างคราบนะครับเอาให้เห็นกันจะๆอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่แจ้งครับ ไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งนั้น แต่ซื้อไปก็ไม่ได้เก็บอะไรแล้วละครับผม ใช้งานต่อได้เลย โอเคครับเล่มพร้อมโอนนะครับผม ท่านใดสนใจเชิญเลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ